อีสัตว์เหลว
ลูก
มาช่วยแล้ว
ลูกแม่
เฮ้ยถ่วงมาดิ ไหลมาไหลมา ไหลมาหนูน้อยมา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  เฮ้ย ถ่วงมาด้วยดิเฮ้ย ช่วยถ่วงหน่อย
เอ้าเฮ้ยกูให้เขามายุ่งกับกูทำไมอ้าวเสื้อขาดเลย
ช่วยกันถ่วงนะแล้วถ่วงให้เด็กมันมา
โอ้เสื้อกูแพงมากนะ
ไว้ซื้อใหม่วันหลังก็ได้
กูขอห้อยอยู่ที่เดิม
มาถ่วงก่อนสิ
โอ้โหแน่นขาดทั้งตัวเลย
เด็กมาแล้ว
จ่ายค่าชุดกูมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอเกี่ยวของเกงหน่อยนะ
ไอ้อย่ามายุ่งกับกางเกงกู
ขอเกี่ยวนิดเดียว เด็กน้อย ขอเกี่ยวหัวนมหน่อย
โอ้โห
ขอเกี่ยวคางหน่อย
โอ้โหแน่นจมูกเลย
ขอเกี่ยวนิดนึง
รูกูบานหมดแล้ว
ต้องช่วยเด็กก่อน ได้แล้ว
แน่นจมูกกูรูบานหมดแล้ว
เด็กรอดแล้ว โอ้ เด็กน้อย เฮ้ยไม่นะ เฮ้ย โอ้ เหลือชั่วรู้ โอ้ยการเด็กช่วยไว้นายช่วยเองขอบใจมากชาย เฮ้ย นี่ มาที่เด็กน้อย โอ้ จะไม่ไป บ้าดิ โอ้เด็กน้อยเด็กน้อยรอดแล้ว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 ปลายคางค้างเตือนมานั่นแหละ
ลูกพ่อเอาลูกเข้ามา โอ้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ
ท่านนักบวช
ไม่หัวนม
ท่านนักบวช
ไม่ต้องเรียกกู
นี่พระคุณเจ้ามาได้เถอะมีมันที่เหลือข้าหลายคนช่วยด้วยเถอะนะ
ไม่ต้องเลยไม่ช่วยแล้ว
ในน้ำข้าสู้มันไม่ได้แต่ถ้าข้ากับท่านเนี่ยช่วยลากมันขึ้นฝั่งก็อาจจะพอมีทางสู้มันได้นะครับ
ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ไม่งั้นกูฆ่ามึงแน่เลยกูสาบานว่ากูจะฆ่ามึงถ้ากูกล้าพอนะอย่าให้กูกล้านะ
ขอบคุณท่านนักบวชมาก
ขอบคุณกูทำไมกูไม่ได้รับปากว่าจะช่วยไง กูตกไหนอะ
ข้าเองข้าด้วยพลังสาม เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ข้าเองข้าด้วยข้าด้วยข้าด้วยพลังสี่เด้งห้าเด้ง เอาไม่อยู่จริงๆเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยโอ้โห โอ้ยเพื่อขนาดนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ โอ้ เอ๊ะไว้เผื่อ นี่มันกินควายแล้วมันตัว
โอ้ยโคตรเจ๋ง แล้วลอยมาที่กูเลยนะเจาะจงเฉพาะกูเลยอ่ะ
นักบวช นักบวชหายไปไหนอะ
อยู่ที่พื้นน่ะ
ที่พื้นก็ไม่มี นี่ก็น่าคนนะ เฮ้ย นี่ปีศาจ ปีศาจโดนแน่ อ๋อเหลือตัวแค่เนี้ย ฆ่ามันเลยเจ้าไม่ฆ่ามันเลยเจ้าไปเจ้าฆ่าเจ้าฆ่าเนี่ยไปไปมันปีศาจ
มันปีศาจเจ้าไปก่อนปีศาจปีศาจ
ลามกปีศาจ ลิ ทุกคนก่อนนะฟังข้าก่อนสิฟังข้า ข้าจัดการเองได้ข้าเป็นนักล่าปีศาจมืออาชีพนะ
อย่างเงี้ย ดูดิมันแก้ผ้ากางเกงในสักตัวมันก็ไม่ใส่มันจะหลอกล่อให้เราหลงไหลมันดู
เจ้าหลงคนเดียวแล้วกันข้าไม่หลงด้วยหรอก
นักล่าปีศาจมืออาชีพ option เยี่ยมเลยไอ้นี่มันต้องเป็นปีศาจขายอาหารแน่ๆหอมเฉียบระดูโปร
ตำรากล่อมปีศาจไซอิ๋ว คอยฟังนะ
อะไรอ่ะอยู่ในห้องอ๋อมีเครื่องดนตรีมาด้วย ถ้าบ้านข้านี่ใช้อูคูเลเล่ ส่วนเจ้าใช้น้ำเต้าเบบี้
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
ฟังมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะเนี่ยเพลงนี้
1นับถือศาสนา
อ๋อ
2รักษาธรรมเนียมมัน 3เชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์4วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน 5ยึดมั่นกตัญญู 6เป็นผู้รู้รักการงาน 7ต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน 8รู้จักออมประหยัด 9ต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล
ต้องพยายามเดินหน้า
น้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
อย่างนี้หน้า นะเริ่มสลดแล้วมันก้มหน้าแล้วมุดไปหามัน
10ทำตนให้เป็นประโยชน์ไม่ใช่ว่าพอมึงโกรธก็ขึ้นมาจับคนกิน ชีวิตคนละไม่ใช่ลูกชิ้นมึงไม่ใช่เชลชวนชิมอย่ามาเสือกกินเอ้ย มันโกรธ มันไม่สำนึกโอ้โห เฮ้ย
นักล่าปีศาจ
ไม่ละ เรื่องมาจากไหนอ่ะ ยิ้มเลยนั่น
ไม่เชื่อฟังเหรอไม่เชื่อฟังเหรอ
อะไรกัน เหลือไข่ลูกเดียว เอาเหลือห่อนิดเดียวด้วย นี่น้ำปีศาจปลา
ถูกพัฒนาเป็นโมบายไปซะแล้ว
มาจากไหน เฮ้ย เป็นผู้หญิงด้วย หาเจอด้วย
เจ้าก็ล่าปีศาจด้วยเหรอ อิงจากอะไร
ตำราล่าปีศาจ
ตำราล่าปีศาจเหรอ
นี่ไง นี่ตำราเด็กเอ๋ยเด็กดี
เฮ้ย เพลงกล่อมเด็กเหรอเนี่ย
มันปลุกความดีในตัวปีศาจขึ้นมา เราเกิดมาเราจะเป็นคนดีทั้งนั้นเนอะข้าจะแอบเติมความชอบส่วนตัวเข้าไปด้วยนะ
ใครบอกเจ้า
อาจารย์ข้าเอง
จะเชื่อเขาเหรอ
เจ้าอาจจะไม่เชื่อแต่ข้าเชื่อเขา อุ้ย เหมือนเล่นกลเลยอ่ะ อุ้ย นั่นอันเดียว
ความจริงข้าก็ชอบเล่นสนุกเหมือนเด็กๆเหมือนกันนะ
ถ้าให้เล่นข้าก็ชอบเล่น
<laughs>
ให้อ้วน
มันเป็นนักล่าปีศาจตัวจริงอ่ะ
ได้ทุกคนเรื่องเล็กน้อยเรื่องเล็กน้อย
ไม่นางอยู่แถวนี้หรือเปล่าถ้าไม่ได้อยู่แถวนี้ไม่มีที่อยู่มาอยู่บ้านข้านะจะให้ท่านปราบปีศาจตัวหนึ่งอีพวกที่อยู่บ้านข้านะมันแก่ง่ายตายยากมากเลยช่วยข้าไปปราบมัน
เฮ้ย คุกเข่าข้ายินดีรับเงินบริจาค
อาจารย์
อ้าว เสียจัง
อาจารย์ข้าพลาดอีกแล้ว
อาจารย์รู้แล้ว เจ้าปีศาจน้ำที่เจ้าเจอวันเนี้ยเคยจิตใจดี มีวันหนึ่งเขาช่วยเด็กตกน้ำแต่ชาวบ้านคิดว่าเขาจะลักพาตัวเด็กก็เลยฆ่าเขาและโยนศพทิ้งแม่น้ำให้ร่างเขากลายเป็นอาหารปลาและสัตว์อื่นๆ ความคับแค้นที่สุมอยู่ทำให้วิญญาณเขากลายร่างเป็นปีศาจน้ำกลับมาแก้แค้นชาวบ้าน
อาจารย์ข้าขอถามหน่อยได้ไหมเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีเนี่ยมีพลังเยอะจริงเหรอ
เจ้าถามอาจารย์ทำไม
ข้าก็แค่อยากทำลายพวกปีศาจเหมือนนักล่าปีศาจคนอื่นๆเขาเนอะ
เฮ้ยการฆ่าน่ะไม่ใช่หนทางที่ดีที่สุด เฮ้ย จงอย่าลืมหลักการและความเชื่อของเรา คนดีจะเปลี่ยนเป็นปีศาจเมื่อหัวใจถูกความชั่วครอบงำเราต้องดึงความชั่วออกมา แล้วก็ปล่อยมันไปดึงเขี้ยวออกเรียบร้อยส่วนความดีเก็บเอาไว้ เพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีเนี่ยปลุกความดีที่อยู่ในตัวเราเอาชนะความชั่วที่อยู่ในใจว่าแต่เจ้าสงสัยความเชื่อของเรากันเหรอ
เปล่าหรอกอาจารย์ ข้าสงสัยในพลังของตัวเองเท่านั้นน่ะ
เฮ้ยเจ้าทำดีที่สุดแล้วเจ้าช่วยเด็กทารกเอาไว้ได้
แต่ข้าน่าจะช่วยคนได้มากกว่านี้
ทำไมอาเบะอีกแล้ว ทุกทีเลยเนี่ยดราม่าอีกแล้ว
แต่ก็ช่วยไม่ได้นะ
ทำไง
อาจารย์ไม่เห็นเด็กนั่นน่ะนะเพิ่งจะแค่ 4-5 ขวบเอง แต่ข้าทำช่วยนางไว้ไม่ได้เลย พวกเขาต้องตายเพราะข้าแท้ๆมีคนตายเยอะเหลือเกินอาจารย์ อาจารย์แกไม่เอาไหน อาจารย์น่ะเรื่องลูกศิษย์ผิดแล้วรู้บ้างหรือเปล่านะ
ไม่ อาจารย์เลือกศิษย์ไม่ผิดจริงๆเลือกไม่ผิดแน่นอนแต่เจ้าลืมสิ่งเล็กๆอย่างหนึ่ง
สิ่งเล็กๆที่ว่าน่ะอะไรครับอาจารย์
คือมันเล็กมากจนไม่รู้เหมือนกัน เอาละหนักเข้าไปอีกเอาละเมื่อเจ้าได้บรรลุอรหันต์ถึงเวลานั้นเจ้าจะเข้าใจเอง
อาจารย์ดูแลแล้ว
เจ้าจะรู้พลังอันไร้ขอบเขตของเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดี ไปเถอะไปตามยถากรรมเถอะ
อาจารย์แล้วสิ่งเล็กๆนั้นมันคืออะไร
ไปเถอะก็ไม่รู้จะได้ไปหาเอาเองไง
อาจารย์มันคืออะไร
ไปเถอะไปหาเอาเองกูไม่รู้
เงียบฉี่ไม่มีใครอยู่เลย
แหมก็ดีแล้วเราจะได้อยู่กันลำพังไง
ตกใจ
ท่านพี่ไม่ต้องกลัวไป เราไม่ต้องรั้งรอกันอีกแล้ว
อย่าบอกนะว่าจะลุยกับข้าที่หน้าประตูเนี่ย
ข้าทนมองใบหน้าอันงดงามของเจ้าไม่ไหวแล้ว
งามตรงไหนว่าหน้าอย่างกับซาลาเปา
น่ากินจะตาย
รำคาญตัวเองมากเลยนะเนี่ยไม่น่าเกิดมาหล่อเลยกูจะโดนกินข้าว ผู้คนไปไหนหมด เงียบผิดปกติ
ไม่เงียบแล้วนายท่านเราเตรียมตระกูลเก่ายินดีต้อนรับเชิญทางนี้เลยครับพวกท่านมาทันเวลาพอดีตอนนี้มีห้องว่างแต่เดี๋ยวก็จะเต็มเชิญเลยเชิญเดี๋ยวข้าจะแนะนำอาหารจานเด็ดให้ดูสิดูให้เต็มตา นี่คือหมูย่างชื่อดังของเราหอมสดใหม่ย่างทั้งตัว ครอบครัวเราจะไปสู่ครัวโลกย่างเป็นตัวๆเลยเหรอ จิ้มไปเลยจะเอาตัวไหนจิ้มไปเลย
หนังกรอบเนื้อนุ่มแถมมันไม่เยิ้ม ทำไมย่างหมูได้อร่อยขนาดนี้ฮะ
จริงด้วยนะการตกแต่งร้านก็ดูสะดุดตาเฮ้ยดูนี่สิเชิงเทียนงดงามมากเลยนะน่ะ
แต่ว่าพวกมันไม่งดงามเท่าเจ้าหรอก
นี่เลิกพูดถึงหน้าหล่อแบบแม่ขิงขิงของข้าได้แล้วเจ้านี่น่ารำคาญจริงๆจะกินแต่ข้า
เจ้าเอ๋ยผู้หญิงที่ไหนไม่ชอบคนหล่อบ้างล่ะ
ทำไมณเดชน์ไม่มาเกิดแถวนี้วะ
อย่างงอนสิหันหน้ามาให้ข้าดูหน่อยนะ
ก็ได้อยากดูใช่ไหม งั้นดูให้เบื่อตายไปข้างนึงเลยอ้าวดูเข้าไป
ได้